โอเคครับ หลังจากที่ท้องฟ้ามืดสนิทนะครับ ตัวไฟเราก็เริ่มติดเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับดีไซน์นี้นะครับ เป็นไฟแท่งด้านในนะครับ จะมี 2 แสงนะครับ มีแสงสีเหลืองนะครับ แล้วก็แสงสีขาวในตัวโคมเดียวกันเลยนะครับ ลูกค้าสามารถเลื่อนสวิตช์สีขาวตรงนี้นะครับ ด้านในเราจะสไลด์ ตัวโคมใสๆนี้ออกก่อน แล้วก็สามารถเลือกสีของตัวแสงไฟได้เลยนะครับ ตอนกลางวันแผงโซลาร์เซลล์เขาจะรับแสงแดด แล้วก็นำมาชาร์จเก็บไว้ตอนกลางคืนท้องฟ้ามืดไฟเขาก็จะติดเองนะครับ เราสามารถเอาตัว เหล็กที่ห้อยตรงนี้นะครับ ออกสามารถนำมาวางคว่ำแบบนี้นะครับ ตกแต่งเพิ่มบรรยากาศในบ้านนะครับ ในร้านอาหารรีสอร์ทโรงแรมก็ได้นะครับ วางตามมุมบ้านตามช่วงเทศกาลนะครับ แต่การใช้งานลักษณะนี้นะครับ ถ้าแบตหมดเราก็ต้องนำออกมาห้อยหรือว่านำมาวางชาร์จแสงแดดนั่นเองนะครับผม โอเค ตัวนี้ก็สามารถใช้งานเป็นกึ่งอเนกประสงค์ได้อีกด้วยนะครับ โดยที่เราก็ไม่ต้องไปเสียบปลั๊กนะครับ ไม่ต้องใช้ไฟบ้านใช้ไฟฟรีๆจากพลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยแหละนะครับสำหรับอีกดีไซน์หนึ่งครับ เป็นโคมลักษณะเดียวกันแต่เม็ดไฟด้านในนะครับ จะเป็นเม็ดชิป เป็นประกายด้านในเลยนะครับสำหรับโหมดนี้เนี่ยจะสามารถเลือกสีของแสงไฟได้แค่สีเหลืองสีเดียว แต่สามารถเลือกฟังก์ชันนะครับ ได้ทั้งหมด 3 ฟังก์ชัน นั่นหมายความว่าตัวไฟนะครับ เวลาเรากดสวิตช์สีดำด้านในเนี่ย เราสามารถเปลี่ยนโหมดการกระพริบแบบนี้นะครับ ตอนนี้เราเลือกเป็นโหมด กระพริบอยู่นะครับ โดยที่เขาสามารถ สไลด์โคมใสออกแบบนี้นะครับ เลือกโหมดเป็นโหมดกระพริบช้ากระพริบเร็วนะครับ เมื่อสักครู่กระพริบช้า อันนี้ผมเลือกเป็นกระพริบเร็ว แล้วก็กดอีกทีนึงครับ จะเป็นไฟค้าง ไฟค้างก็จะเป็นแบบนี้เลยครับผม สวยมากๆนะครับ แล้วก็ใช้งานง่ายมากๆด้วย ถ้าเราชอบโหมดไหนนะครับ แล้วก็เลือกโหมดนั้นไว้ เดี๋ยวผม กดค้างเพื่อเปิดการทำงานนะครับ จะเข้าสู่โหมดที่ 1 ตรงนี้เขาก็จะมีเขียน แปะสติกเกอร์ไว้ให้นะครับ เป็นฟังก์ชันของการทำงานเขานะครับ เดี๋ยวผมจะเลือกโหมดนี้ไว้ แล้วก็สวมโคมนะครับ กลับคืน ตัวนี้ก็เช่นเดียวกันก็สามารถนำไปวางประดับ ที่โต๊ะอาหารที่คอนโดที่บ้านก็ได้นะครับ ชั่วคราวเวลาเรา อยากใช้งานในบ้านนะครับ แต่ถ้าเกิดแบตหมดแล้วก็นำออกมาวางรับแสงแดดด้านนอกบ้านนั่นเองนะครับ ใช้ง่ายมากๆเลยนะครับ อันนี้ผมหนีบห้อยเอาไว้กับตัวต้นไม้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเอาออกมาให้ดูแบบนี้นะครับ ซึ่งตัวเหล็กนี้ก็สามารถเอาออกได้อีกด้วยนะครับ สามารถนำออกไปวางได้ หรือว่าเราจะห้อยลวดนะครับ ขึงลวดไว้ก็ได้นะครับ ห้อยเป็น ลักษณะ เป็นไฟห้อยนะครับ สร้างบรรยากาศรอบๆตัวบ้านก็ได้นะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้นะครับ ลูกค้าท่านไหนที่ชอบนะครับ ตัวไฟ เป็นไฟลักษณะทรงกรวยห้อยนะครับ มี 2 แบบนะครับ 2 ดีไซน์เม็ดชิปนะครับ แล้วก็ตัวไฟที่เป็นแท่งลักษณะนี้นะครับ ก็สามารถติดต่อสั่งซื้อนะครับ ทางร้าน XML Solar ได้เลยนะครับ นอกจากตัวไฟตัวนี้จะสามารถห้อยตกแต่งในสวนได้แล้วนะครับ ตัวนี้ยังสามารถเอามาวางตกแต่งในบ้านใน indoor ได้อีกด้วยหลังจากที่ชาร์จแสงแดดเต็มทั้งวันแล้วผ่านแผงโซลาร์เซลล์ด้านบนนะครับ โดยที่วิธีการเปิดใช้งานก็ง่าย ๆนะครับ ลูกค้าหมุนเปิดหัวด้านบนนะครับ แล้วก็สามารถกดที่สวิตช์นะครับสำหรับรุ่นเม็ดไฟชิปตัวนี้นะครับ จะเป็นสวิตช์สีดำนะครับ เราจะกด 1 ครั้งนะครับ แล้วก็เปลี่ยนโหมดการทำงาน ครั้งแรกเราจะกดค้างนะครับ จะเข้าสู่โหมดการทำงานโหมดที่1นะครับ จะเป็นไฟกระพริบนะครับ แบบ slow นะครับ ก็คือค่อยๆกระพริบเป็นประกายไปรอบๆนะครับ หรือว่าเราจะเปลี่ยนเป็นกระพริบให้เร็วขึ้นก็ได้นะครับ ตัวเม็ดไฟก็จะกระพริบถี่ขึ้นนะครับผม แล้วก็กดอีกทีนึงเป็นไฟสว่างค้างได้นะครับ ถ้าเราชอบโหมดไหนนะครับ เราก็สามารถเลือกโหมดนั้น แล้วก็สวมตัวโคมใส่ตรงนี้แล้วก็หมุนล็อกได้เลยนะครับนำไปวางนะครับในโต๊ะอาหารนะครับ หรือว่าวางในจุดที่สำคัญเป็นจุดที่เราต้องการตกแต่งภายในตัวบ้านหรือว่าในตัวร้านอาหารนะครับ โรงแรม rooftop ก็ได้นะครับ วางในจุดที่เราต้องการได้เลยสำหรับดีไซน์ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ เราสามารถหมุนเปิด แต่สำหรับตัวเม็ดไฟที่เป็นเม็ดไฟเดี่ยวแบบนี้นะครับ จะสามารถเลือกได้ 2 โหมดการทำงาน โดยที่เขาจะเปลี่ยนได้เป็นแสงเหลืองแล้วก็แสงสีขาวนั่นเองนะครับผมปิดเปิดใหม่เป็นแสงสีขาวนะครับ แบบนี้ เราก็หมุนล็อกเลื่อนแล้วก็วางตกแต่งได้เลยนะครับ สวยงามมากๆทั้ง 2 แบบนะครับ ให้อารมณ์ให้ดีไซน์คนละแบบแตกต่างกันออกไปนะครับผม สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับตัวไฟห้อยทรงกรวยนะครับจากร้าน XML Solar นะครับตอนนี้มีเข้ามาใหม่นะครับ2ดีไซน์นะครับเม็ดไฟด้านในแบบเป็นเม็ดชิปเล็กๆนะครับ เต็มไปหมดเลยนะครับด้านในกับอีกแบบหนึ่งนะครับเป็นแบบไฟแท่งนะครับด้านในความแตกต่างก็คือตัวไฟแท่งนะครับจะสามารถเปิดได้ 2 แสงนะครับแสงขาวแล้วก็แสงเหลือง warm white นะครับส่วนตัวเม็ดไฟชิปนะครับจะมีแต่แสงเหลืองอย่างเดียว แต่จะสามารถเปิดได้ 3 โหมดการทำงาน ก็คือกระพริบช้ากระพริบเร็ว แล้วก็ไฟสว่างค้าง เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดด้านในกันนะครับว่าสินค้าที่ลูกค้าจะได้รับนะครับถ้าเลือกตัวไฟแท่งหรือว่าไฟเม็ดชิปแบบนี้นะครับจะได้รับอะไรบ้างนะครับ ส่วนแรกนะครับก็คือตัวโคมแบบนี้เลย ด้านบนเขาจะเป็นแผงโซลาร์เซลล์โดยปกติเราจะห้อยนะครับ เราสามารถเอาเหล็กตัวนี้นะครับ ง้างด้านข้างนะครับ แล้วก็ใส่ห้อยได้เลยครับผม แบบนี้ง่ายๆนะครับตัวนี้เราจะห้อยเอาออกก็ได้นะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยลูกค้าจะเอาออกเพื่อเอามาวางตกแต่งตามโต๊ะนะครับตามโต๊ะ rooftop โต๊ะอาหารก็สามารถทำได้แต่ตอนกลางวันเวลาแบตหมดนะครับเราก็ต้องหงายไปห้อยรับแสงแดดในตอนกลางวันนั่นเองนะครับก็เหมาะมากๆสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหาตัวไฟห้อยสำหรับตกแต่งร้านอาหาร rooftop โรงแรมรีสอร์ทหรือว่าเป็นร้านกลางคืนนั่นเองนะครับหรือว่าแต่งบรรยากาศในบ้านก็ได้นะครับผม โอเคเดี๋ยวผมจะลองห้อยให้ดูนะครับก็ติดเหล็กเข้าไปเลยครับง่ายๆแบบนี้ ตัวนี้วัสดุค่อนข้างดีนะครับเป็นพลาสติกใสนะครับตรงนี้แล้วก็เป็น PC ด้านบนนะครับทนความร้อนทนแดดทนฝนนะครับติดตั้งใช้งานง่ายตัวมีตัวที่หนีบมาให้ด้วยนะครับผมเราก็ใส่เหล็กคล้องด้านในธรรมดานะครับเหมือนใส่ที่ห้อย พวงกุญแจทั่วไปนะครับแบบนี้เลย เราก็สามารถนำไปหนีบห้อยต้นไม้นะครับหรือว่าชายคาบ้านจุดที่เราต้องการตกแต่งได้ตอนกลางวันเวลาเขารับแสงแดดนะครับแสงแดดส่องลงไปที่แผงนะครับเขาก็จะเก็บพลังงานไว้ตอนกลางคืนไฟก็จะเริ่มติดนะครับส่วนวิธีการใช้งานนะครับหลังจากที่เราประกอบเสร็จแล้วเราก็ หมุนครับหมุนโคมใสตรงนี้นะครับแล้วก็หงายขึ้นสังเกตว่าด้านในเขาจะเป็นเม็ดไฟชิปแบบนี้นะครับก็สามารถ คี่ออกมาได้นะครับผมแล้วก็กดเปิดครับตัวนี้จะสามารถกดเปิดโดยการกดปุ่มสีดำตรงนี้นะครับกดค้างได้เลยครับประมาณ3วินาทีนะครับเดี๋ยวผมจะลองทำให้แผงมืดสนิทแล้วก็กดค้างดูนะครับ แผงต้องมืดสนิทไฟถึงจะเริ่มติดนะครับสังเกตว่าไฟเริ่มติดแล้วนะครับสวยมากๆนะครับเป็นเม็ดไฟชิปขนาดเล็กนะครับแล้วก็กระพริบแบบช้าอยู่นะครับตอนนี้เดี๋ยวเราจะลองเปลี่ยนโหมดนะครับเป็นโหมดที่2นะครับปุ๊บไฟก็จะกระพริบ ถี่ขึ้นนะครับแล้วก็โหมดที่3ครับ มันจะเป็นกระพริบแบบค้างนะครับเดี๋ยวผมจะลองใส่ในตัว โคมใสตัวนี้นะครับให้ลูกค้าดูว่าใส่ขึ้นมาแล้วเนี่ยจะสวยขนาดไหนนะครับจริงๆถ้าเราห้อยหรือเราวางไว้ในที่มืดสนิทเนี่ยไฟตัวนี้ถือว่าเป็นดีไซน์ที่เก๋มากๆนะครับเพราะว่าเราไม่ต้องเสียบปลั๊กไม่ต้อง พึ่งพาไฟจากไฟบ้านเลยนะครับเราเพียงแค่เปิดสวิตช์ไว้นะครับแล้วก็ห้อยในจุดที่ได้รับแสงแดดเต็มที่ทั้งวันนะครับด้านล่างของตัวโคมเขายังดีไซน์ค่อนข้างละเอียดนะครับมีการเจาะรูไว้ให้ระบายความชื้นระบายน้ำออกนะครับเวลาเราห้อยจริงๆเนี่ยมีความกดอากาศจากด้านนอกอากาศเย็นอากาศร้อนเนี่ยก็จะมีไอน้ำสามารถระเหยออกได้ในรูนี้นั่นเองนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมลองคว่ำให้ดูก่อน แบบนี้ แผงต้องมืดสนิทนะครับไฟถึงจะเริ่มติดเมื่อสักครู่เราเปิดเป็นไฟสว่างค้างไว้นะครับไฟก็จะสว่างค้างแบบนี้ตอนกลางคืนท้องฟ้ามืดไฟถึงจะเริ่มติดหรือว่าถ้าเกิดเราไปตกแต่งในบ้านในตอนกลางวันในร้านอาหารเราก็สามารถคว่ำแบบนี้ได้เลยนะครับ คว่ำแบบนี้ได้เลยแต่ถ้าเกิดเราติดตั้งในบ้านใน indoor เนี่ยสำคัญลูกค้าต้องเอาออกไปตากแดดในตอนกลางวันด้วยนะครับตอนกลางคืนหรือว่าตอนกลางวันเราก็สามารถเอามาวางตกแต่งแบบนี้ได้นะครับหรือว่าถ้าเกิดเราขี้เกียจต้องคอยตากเราก็จะหนีบห้อยไว้แบบนี้เลยนะครับผม ตอนกลางคืนท้องฟ้ามืดไฟเขาก็จะติดเองนะครับโอเค เดี๋ยวผมเปิดเป็นไฟกระพริบไว้ดีกว่า สำหรับลูกค้าที่ชอบนะครับตกแต่งบ้านตกแต่งสวนนะครับ สวยงามมากๆนะครับตัวนี้ วัสดุดูดีนะครับแล้วก็คงทน อย่าลืมเอาไฟใส่ให้หมดนะครับแล้วค่อยหมุนล็อกแบบนี้นะครับมาดูอีกตัวหนึ่งครับตัวนี้เป็นดีไซน์ไฟแบบแท่งด้านในนะครับความแตกต่างก็คือตัวนี้เนี่ยจะสามารถเปิดได้2แสงนะครับก็คือแสงขาวแล้วก็แสงเหลือง warm white นะครับเราก็บิดหัวโคมด้านบนเหมือนกันนะครับแล้วก็สังเกตว่าสวิตช์เขาจะแตกต่างกันตัวนี้จะเป็นสวิตช์สีขาวซึ่งสามารถ ดันนะครับดันเปิดได้แบบนี้นะครับ ดันเปิดแบบนี้เลยไฟเขาก็จะเป็นแสงขาวแล้วก็ดันอีกทีนึงครับ ปึ๊บจะเป็นแสงเหลือง warm white นะครับสังเกตว่าเม็ดไฟด้านในเขาจะมี4เม็ดเราหมุนแท่งออกมาได้นะครับปึ๊บ นะครับจะมีเม็ดไฟทั้งหมด4เม็ดซึ่งตัวเม็ดไฟตรงนี้นะครับจะแบ่งหน้าที่การทำงานขึ้นอยู่กับโหมดการทำงานที่เราเลือกนะครับตัวนี้จะเป็นโหมดที่1แล้วก็โหมดที่2คือสีของแสงไฟตัวนี้จะไม่กระพริบเหมือนตัวเม็ดไฟชิปนะครับผม โอเคจะแบบนี้สมมุติว่าผมชอบแสงขาวผมก็จะหมุนล็อกไว้เลยครับจริงๆแท่งตัวนี้ไม่ต้องเอาออกก็ได้นะครับผมเอาออกเพื่อให้เห็นเม็ดไฟที่ชัดเจนมากขึ้นนะครับแล้วก็การ maintenance ของเขานะครับถ้าตัวแบตเตอรี่เสื่อมนะครับประมาณ2ปีเราก็สามารถเปิดน็อตตรงนี้นะครับเปลี่ยน maintenance แบตเตอรี่ได้ซึ่งตัวนี้แบตเตอรี่หาเปลี่ยนค่อนข้างง่ายเป็นแบต AA 1.2 โวลต์ทั่วไปนะครับหรือว่าจะส่งกลับมาให้ทางร้านช่วยดูแลก็ได้แล้วมีช่างดูแลฟรีคิดเฉพาะค่าอะไหล่อย่างเดียวนะครับผมเมื่อประกอบเสร็จเราก็สามารถคว่ำไว้ได้เลยแบบนี้นะครับด้านบนครับเขามีตัวแผ่นพลาสติกกันรอยมาให้ด้วยแล้วแกะออกได้เลยนะครับแล้วก็จะสังเกตว่ามีแผงโซล่าเซลล์อยู่ด้านบนสำหรับรับพลังงานจากแสงแดดแสงอาทิตย์นั่นเองนะครับก็สำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับที่สนใจนะครับหรือว่าชอบตัวไฟตกแต่งนะครับ เอามาตกแต่งบ้านนะครับ เอามาแต่งสวนแต่งร้านอาหารแต่งโรงแรมนะครับจะห้อยก็ได้จะวางคว่ำแบบนี้ก็ได้นะครับตกแต่งบรรยากาศรอบๆตัวบ้านก็ได้นะครับแต่รอบๆตัวบ้านสำคัญนะครับย้ำอีกทีนึงนะครับตัวแผงนะครับต้องได้รับแสงแดดดังนั้นถ้าเกิดเราคว่ำติดตั้งในลักษณะนี้นะครับเราก็ต้องหงายขึ้นมารับแสงในช่วงวันก่อนหน้าที่เราจะต้องการติดตั้งด้วยเพราะว่าเขามีแบตสำรองไฟไว้อยู่แต่ถ้าเกิดเราไม่อยากเอามาคว่ำเอามาหงายเราก็ควรจะมาห้อยถาวรแบบนี้เพื่อให้ไฟเขาเปิดปิดเองทุกวันนะครับผมแบบนี้เลยเราอาจจะหาลวดนะครับหาสลิงห้อยไว้รอบๆตัวบ้านก็ได้นะครับผม โอเค ก็ขอจบนะครับการรีวิวนะครับสำหรับตัวไฟห้อยนะครับทรงกรวยทั้ง 2 ดีไซน์นะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะครับก็สามารถติดต่อสั่งซื้อ XML Solar ได้เลยนะครับสำหรับขนาดตัวสินค้านะครับตัวโคมนะครับ เส้นผ่านศูนย์กลางนะครับ Dimension โคมก็จะอยู่ที่ 13 เซนติเมตรนะครับแล้วก็ความสูงอยู่ที่ 16 เซนติเมตรสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจแล้วก็ สงสัยว่าตัวโคมมันจะเล็กไปไหมใหญ่ไปไหมก็สามารถติดต่อสอบถามทีมงานก่อนได้นะครับแล้วก็ใครที่ชอบนะครับคลิปรีวิวเกี่ยวกับไฟโซล่าเซลล์นะครับไม่ว่าจะเป็นไฟห้อยแบบนี้ไฟกระพริบไฟหัวเสาไฟถนนก็สามารถ inbox สอบถามนะครับทาง YouTube ทาง Line นะครับทาง Facebook ของ XML Solar ได้นะครับสำหรับคลิปนี้ผมลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe ติดตาม Channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ